เห็ดหน้ามอมดอกงามๆครับพี่น้องดอกนี้ โอ้ นี่อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องแดงแจ๋เลยครับ โอ้ งามอยู่เด้อพี่น้องครับพี่น้อง เห็ดก่อแดงใหญ่ครับ โอ้ งานเข้าแล้วครับ โอ้ยแต่แม่นมาช่วยซ้ำช่วยซ้อนแท้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ยางหัว สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี บ่าวแม็คอีสานบ้านนา channel สุภูสุคนครับ ครับพี่น้องวันนี้พามาส่องเห็ดครับพี่น้องหมายเขาพนมรุ้งนะครับเนาะ หมายเขาพนมรุ้งนะครับเนาะพอดี เฮ็ดงานเนาะบ่ได้มาหายามเว้นกับเขานะครับก็เลยว่าสิลองมาส่องเบิง ยามคืนเบิงนะครับพี่น้องเนาะเพื่อมัน มันเห็นเห็ดนะครับเพื่อมันเห็นเนาะ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า ยามคืนสิมีเห็ดบ่นะครับหลังจากเห็นกลางเว้นพี่น้องมาเก็บหลายหลายเขาว่านะครับเนาะโอเคครับผมติดตามครับฝากพี่น้องคนไลค์กดแชร์ด้วยครับผม ไปลุ้นกันครับผมหมายเขาพนมรุ้งครับ ไปครับ ครับพี่น้องก็พอแล้วครับ หนึ่งดอกครับ แม่มาได้ไก่ครับเห็นแต่ขาครับพี่น้อง เห็ดหน้ามอมตัวพี่น้องบันได อืม นี่ครับอู้แต่ว่าเถาเดียว บานเผลอเลย นี่ครับ โอ้ โอ้สองดอกครับพี่น้อง ดอกน้อยดอกหนึ่ง นี่ อืม นี่ครับพี่น้อง เห็ดหน้ามอม สองดอก บานเผลอเลยดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง โอ้ เสียดายนี่ได้อยู่ครับนี่ได้อยู่ แต่ว่าดอกนี่ เถาเลี้ยวนะครับเนาะ มันเถาแห้งพูดเอาวะเนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้เป็นเชื้อซะเนาะครับเนาะ เนี่ย มันเถาแห้งพูด อืม อีกดอกหนึงครับพี่น้อง นี่ครับอันนี้เป็นเห็ดก่อแดงครับ นี่ เห็นไหมพี่น้องโอ้ บ่ค่อยสมบูรณ์ครับดอกนี้ครับ น่าสิเจอ อีกือกินครับ แต่ก็พอได้อยู่ครับพี่น้อง โอเคครับถือว่าสัญญาณดีอยู่ครับพอเห็นอยู่ ติดตามต่อไปครับผม ครับพี่น้อง พ้อเห็ดหน้ามอมครับสามดอกครับ นะครับ ไปพังเบิ่งครับ สามดอกงามๆครับพี่น้องแตกซะเนาะแตกซะเนาะ แตกซะเนาะนี่ครับพี่น้อง เออ เห็ดหน้ามอมครับ โอ้หักซ้ำพี่น้องเอ้ยดอกหนึ่ง ขา เบาขาเบาครับ อึ๊บอึ๊บอืม นี่อีกดอกหนึ่งครับแต่ว่ามันสีบานๆแน่นะครับเนาะ ดอกใหญ่ครับ อึ๊บโอ้ นี่ครับพี่น้อง สามดอก สามดอกครับเห็ดหน้ามอม ก็งามอยู่ครับพี่น้องเนาะ โอเคครับไปดูกันต่อไปครับว่าสิเห็นบ่นะครับเนาะ ใส่ตะกร้าไว้ห้อง โอ้พี่น้องส่องไปส่องมาเห็นอีก ดอกหนึ่งครับดอกใหญ่ๆแต่ว่าสีสีเทาๆแน่ครับโอ้สองดอกตัวบันไดครับพี่น้อง นี่นี่ นี่พี่น้อง โอ้ นี่ดอกหนึ่ง ครับ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่ง สีเทาๆแน่โอ้ดอกนี้นี่ได้อยู่ครับพี่น้อง จุ่มๆงามๆเลยครับ อืมนี่ งามเลยครับดอกนี้ แต่ว่าดอกนี้สีสีเทาๆแน่ แต่ว่าได้อยู่ครับพี่น้อง อีกสองดอกครับงามๆครับ อ่า พอมีอยู่เด้อมาหากลางคืนน้ำเขาก็ได้ กลางคืนก็มีอยู่ โอเคครับติดตามครับไปลุ้นครับว่าสิพ่ออีกบ่ ไปครับ นี่ครับพี่น้องอีกดอกหนึ่งครับเห็ดหน้ามอม โอ้ นี่ ดอกงามๆเลยครับ แต่มันบ่เห็นเป็นหมู่ครับพี่น้อง อีกสองดอกครับพี่น้องโอ้ ดอกนี้เหยียบเนี่ยบ่เห็นครับ มันแตกหมดหมดเลยนี่ เสียดายจน ได้อยู่ได้อยู่ คุณครับอีกดอกหนึ่งทั้งหมด ดอกนี้งามๆเลยครับพี่น้องขาใหญ่ๆอุ้ยจังกึ่งแห้งครับพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องฝากติดตามนะครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เห็ดก่อแดงครับ ฮึบ ดอกงามๆเลยครับนี่ ตรงนี้ครับพี่น้อง เห็นไหมครับนี่ สองดอก สองดอกงามๆครับนี่ โอ้งามแห้งสองดอกนี่ ไงขาตัน นี่ครับ อีกดอกนึงครับ งามๆครับดอกนี้ นี่อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องแดงแจ๋เลยครับ โอ้โห งามอยู่เด้อพี่น้องเลย เดี๋ยวเลยครับ นี่ครับพี่น้องอีกสองดอกเห็ดลังแหล่ งามๆครับผม ติดตามครับ เห็ดหน้ามอมดอกงามๆครับพี่น้องดอกนี้ โอ้ ปกติมันจะออกเป็นฝูงเลยครับเห็ดหน้ามอมนี่ ออกห่างๆคือมันออกไปแล้วก็ว่าจักนะครับ โอ้ เย็นเต็กเลยครับได้ดอกแบบนี้จะนี่สิบดอกนี่ สวยงามเลยครับติดตามครับ ครับพี่น้อง เห็ดก่อแดงไงครับ โอ้ นี่ครับดอกงามๆเลยครับพี่น้อง โอ้แดงแจ๋แต่เห็นดอกเดียวครับ ติดตามครับผม เป็นดอกงามๆครับพี่น้อง นี่ สวยๆเลย อีกหนึ่งดอกครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆ ครับพี่น้อง อีกสามดอกงามๆครับ นี่ครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่ดอกจุ่มๆครับ นี่ครับสามดอกสวยๆหรูๆประมาณนี้ครับพี่น้อง อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องงามๆเลยโอ้ย ระเบิงงามมีหลีดอกนี่ สุดยอดเลยครับ คุณครับอีกดอกหนึงครับนี่ อืม นี่ครับ หนึ่งดอกสวยๆจุ่มๆโอ้เย็นเตรกครับพี่น้อง พี่อีกดอกหนึงครับ อืม นี่ครับโอ้แต่นี่อีกือกินครับพี่น้อง ได้อยู่ครับ ครับพี่น้อง หนึ่งดอกครับแดงๆครับ เห็นไหมครับโอ้ บานพะเวอร์บักใหญ่เลยครับ นี่อีก หนึ่งดอก นี่ครับ พี่อีกดอกหนึ่ง โอ้ ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม อืม โอ้ งามๆเลยครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับ แดงๆสวยๆ อีกหนึ่งดอกครับ นี่ครับ หนึ่งดอกใหญ่ๆ นี่ครับ สุดยอดครับติดตามด้วยพี่น้องโอ้นี่ดอกนึง เอ๊บ ขาหักเลยพี่น้องเลย สามดอกสวยๆหรูๆครับพี่น้อง นี่ครับ งามๆครับ เคลียร์ไปเคลียร์มานี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้อง ใต้กล้องนี่ นี่ครับ เห็นไหมครับ จุ่มๆงามๆเลยครับดอกนี้ อีกดอกหนึ่ง เคลียร์จนหักครับ โอ้ นี่ครับสองดอกงามๆครับ ครับพี่น้องนี่หนึ่งดอกครับยังไงเลย เห็ดหลังแหล่ครับนี่ครับอีกดอกหนึ่ง มาทางพี่ กำลังสิโพดินครับพี่น้อง นี่ครับเห็นปะ หนึ่งดอก ในนี้ครับ นี่ครับโอ้ ขออนุญาตเก็บข้างในก่อนด้วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บที่เหลือนะครับ นี่ครับดอกนี้กำลังจะโผล่ดินเลยครับพี่น้องเอ้ย โอ้ นี่ครับ หนึ่งดอกใหญ่ๆครับพี่น้องดอกนี้ อึ๊บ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  นี่ครับ อีกหนึ่งดอก งามๆนะครับดอกนี้ ติดตามครับ เห็ดหน้ามอมสองดอกครับพี่น้องอือ บักใหญ่บักใหญ่ นี่ครับ งามๆเลยจุ่มๆ แต่ออกบ่หลายครับพี่น้องบ่ออกเป็นหมู่ใหญ่ๆครับปกติมันสิออกหมู่ใหญ่ๆเลย สุดยอดครับ ครับพี่น้องอู้เห็ดหน้ามอมเบิ่ง เฒ่าแล้วครับ มาบ่ทัน อู้ เดี๋ยวเบิ่ง นี่ แต่ว่าอันนี้เป็นตาได้อยู่ครับพี่น้อง เออนี่ได้อยู่ นี่อีกครับ อืม บานเพอเวอร์เลย แต่ก็ยังได้อยู่ครับพี่น้องสองดอกครับ มันบานเนี่ย ก็สิบานเนี่ยจังหน่อยครับนี่ แต่เสียดายมือแหละครับ เถาเน่าเลย โอเคครับติดตามครับผม ครับพี่น้องเห็ดคกครับสามดอกงามๆครับ อืม ขาวๆจั่วๆเลยครับนี่ครับ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกกระสิดินแน่ครับ เห็ดคกครับ ป๊าดพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเห็ดหน้ามอมดอกนี้ครับ โอ้ ขาเงาไงครับ เดี๋ยวเบิ่งไง โอ้ เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่ง จังไดงามครับงามแน่แต่พาด โอ้ ได้จังสี่ฝูงหนึ่งนะเนาะพี่น้องเนาะ สุดยอดดีๆครับงามงามงาม นี่อีกดอกหนึ่งครับพี่น้องเห็ดหน้ามอม เออขายาวๆเลยครับ แต่อยู่เขาพนมรุ้งนี่มันออกโบเป็นหมู่ใหญ่ๆครับแต่เขาข้างนี่อู้หลายหลาย งามๆครับผมติดตามครับ ครับพี่น้อง งานเขาแล้วครับ โอ้ยแต่แม่นมันช่วยซ้ำช่วยซ้อนแท้เนาะ นี่ครับพี่น้อง ยางหัว เฮ้ย นี่ครับ รถยางหัว มาเขาพนมรุ้งรถยางหัว มาส่องเห็ด สิกลับจังไดล่ะพี่น้องบาทนี่โอ้ยมาช่วยแท้เนาะ อ่ะพี่น้องเดี๋ยวหาวิธีแก้ไขก่อนครับผม เนาะ เฮ้ยฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับเด้อ ครับพี่น้อง หลังจากที่ยางหัวครับ ยางเขามาไม้ที่สอง พอเห็ดแล้วครับ ในความโชคไกลก็ยังมีความหมานอยู่ครับพี่น้อง ดอกงามๆครับหนามอม อีกดอกหนึ่งครับเห็ดหนาหลังแหลครับ นี่ครับ โอเคครับพี่น้องสองดอกครับ หมายที่สอง ครับพี่น้องเห็ดหน้ามอมครับ นี่ครับ เจอสองดอกครับมองนี้ครับ ข้างในอีกดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกงามๆครับ ข้างในผีดอกนึงครับพี่น้อง อุ๊บอุ๊บ นี่ครับ หน้ามอมหน้ามอมครับดอกงามๆครับ ครับพี่น้องเรียบร้อยครับ กับภารกิจส่องเห็ดเฮาสำหรับค่ำคืนนี้ครับหมายเขาพนมรุ้งครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผลงานครับ นี่ครับพี่น้องผลงานเฮา กับประมาณนี้ครับพ่อจะได้แกงอยู่ครับพี่น้องเนาะ บานแน่ตูมแน่แหละครับ นี่ครับส่วนตูมๆมาอยู่ฝั่งนี้ครับเห็ดหน้ามอมกับเห็ดก่อแดงนะครับพี่น้องเนาะ กับประมาณนี้ครับพี่น้อง แถมหมดรถยางหัวอีกจักสิกบาทยังไงบุพี่น้องเอาบาทนี่ เออ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยว หาวิธีขี่รถกลับบ้านครับน่าจะได้บดกลับบ้านนะครับเนาะ โอเคพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับ